คุณรู้ไหมคะว่าเรซูเม่ของคุณ 1 ฉบับเนี่ยควรที่จะมีความยาวของคำเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งพี่แอนนี่จะบอกเลยนะคะว่าการเขียนเรซูเม่1ฉบับเนี่ยควรที่จะมีความยาวของ wording ของเรซูเม่เนี่ยไม่เกิน 475-600 คำค่ะ เพราะว่ามันเป็น range ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งพี่แอนนี่เนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปค้นหาข้อมูลแล้วก็ดูตามสถิติแล้วก็พบว่าจากการวิเคราะห์นะคะการสมัครงานมากกว่า 6,000 รายการนะคะใน 66 อุตสาหกรรม จุดที่น่าสนใจเลยก็คือการเขียนเรซูเม่ค่ะ จะมีความยาวของเรซูเม่เนี่ยไม่เกิน 475-600 คำค่ะ หรือว่าคุณมีการเขียนเรซูเม่นะคะมากกว่า 600 คำค่ะ หรือว่ามีประสบการณ์ที่แบบว่าโหเยอะมากแล้วเขียนเรซูเม่แบบเยอะมากอธิบายเยอะมากเลยมากกว่า 600 คำเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์งานค่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปค่ะทำให้ HR เนี่ยเขาขี้เกียจที่จะอ่านเรซูเม่ของคุณก็เป็นได้ค่ะ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ 77% เนี่ยมักจะเขียนเรซูเม่เนี่ยต่ำกว่า range ที่เขาต้องการค่ะ ก็คือเขียนน้อยกว่า 475-600 คำค่ะ เลยทำให้ HR เวลาเขาอ่านเรซูเม่ของคุณแล้วเขารู้สึกว่า 1 อาจจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อหรือ 2 อาจจะทำให้เรซูเม่ฉบับนั้นดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะทำเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์งานก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการเขียนเรซูเม่จะต้องเขียนหูอยู่ใน wording ที่แบบคำเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ในเรซูเม่ดีนะคะ หมดกังวลเรื่องนั้นไปได้เลยค่ะ คุณสามารถทักแชทมาหาพี่แอนนี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่แอนนี่นะคะ มีทีมงานที่จะดึงจุดเด่นของคุณมาเขียนใส่ในเรซูเม่ให้ดูโดดเด่นและสอดคล้องกับตำแหน่งงานที่คุณจะไปสมัครได้ค่ะ